เรื่องของการเมืองนะคะตอนนี้ต้องบอกว่าเข้าสู่โหมดของการนับถอยหลังสู่สนามเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครกันแล้วนะคะล่าสุดค่ะก็จะมีการเปิดรับสมัครวันแรกเนี่ยวันที่ 31 มีนาคมนี้แล้วแต่ตอนนี้ต้องบอกว่าว่าที่ผู้สมัครแต่ละคนก็ลงพื้นที่เปิดนโยบายกันอย่างคึกคักแล้วนะคะลองไล่ดูค่ะเริ่มที่นายชัชชาติสิทธิพันธ์ว่าที่ผู้สมัครผู้ว่ากทม ลงในนามอิสระนะคะวันนี้ไปลงพื้นที่โรงเรียนอนุบาลดวงประทีปในชุมชนคลองเตยรับฟังปัญหาประชาชนก็บอกว่าคลองเตยเป็นปัญหาเส้นเลือดฝอยที่ต้องพัฒนาหลายด้านแล้วก็บอกว่าตอนนี้วางนโยบายต่างๆไว้แล้วกว่า 200 นโยบายค่ะซึ่งจุดแข็งที่จะสู้กับคู่แข่งคือความมุ่งมั่นความเข้าใจปัญหาตลอด 2 ปีที่ผ่านมาตอนนี้ก็จะเห็นลงพื้นที่แทบทุกวันนะคะส่วนอีกด้านหนึ่งดร.สุชัชวีร์ สุวรรณสวัสดิ์ว่าที่ผู้สมัครผู้ว่ากทมพรรคประชาธิปัตย์ประกาศความพร้อมนะคะหลังจากลงพื้นที่ครบ 50 เขตก็ย้ำว่าล้านก้าววันนี้สู่อีกหลายล้านก้าวในวันข้างหน้ายืนยันถึงการทำนโยบาย 2 เปลี่ยนก็คือเปลี่ยนชีวิตคนกรุงและเปลี่ยนเมืองทั้งการใช้ระบบ AI มาแก้ปัญหาจราจรรวมไปถึงการทำแก้มลิงใต้ดินมาแก้ปัญหาน้ำท่วม ขณะที่อีกคนหนึ่งนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรว่าที่ผู้สมัครผู้ว่ากทมจากพรรคก้าวไกลค่ะวันพรุ่งนี้เตรียมจะแถลงเปิด 12 นโยบายกรุงเทพสร้างเมืองคนเท่าเทียมซึ่งในงานนี้ก็จะมีนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้ามาเข้าร่วมด้วยนะคะ ส่วนพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองอดีตผู้ว่ากทมที่เพิ่งจะประกาศลงชิงตำแหน่งในนามอิสระเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ใน Facebook ค่ะชูสโลแกนกรุงเทพต้องไปต่อ จะมีการแถลงเปิดตัวนโยบายกับทีมงานอย่างเป็นทางการ 28 มีนาคมนี้ซึ่งทางกกต.ก็ออกประกาศให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภากรุงเทพหรือว่าสก.และผู้ว่ากทม.แล้วเมื่อวานนะคะดังนั้นเนี่ยก็จะต้องปฏิบัติตามกฎหมายการเลือกตั้งท้องถิ่นจะเปิดรับสมัครวันแรกวันที่ 31 มีนาคมนี้นะคะซึ่งจากนี้แน่นอนคนกทม.ก็จะเห็นบรรยากาศของการหาเสียงที่เข้มข้นก่อนจะถึงวันลงคะแนนเลือกตั้งวันที่ 22 พฤษภาคมนี้ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวรอตามดูกันนะ
ค่ะ